สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กพามาทำความรู้จักกับต้นมะฮอกกานีนะคะ อันนี้เป็นต้นมะฮอกกานีใบใหญ่ค่ะ ใบเขาจะเรียงเป็นคู่นะคะ เป็นแฉกๆ อันนี้มีห้าใบ ต่อหนึ่งช่อนะคะ ถิ่นกำเนิดของมะฮอกกานีนะคะ มาจากทวีปอเมริกากลาง จนถึงอเมริกาใต้นะคะ ต้นนี้ปลูกอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ พี่ตุ๊กอยู่ในประเทศไทยค่ะ เขาจะออกดอกช่วงประมาณพฤษภาถึงมิถุนา แต่ว่าขณะที่พี่ตุ๊กมาบันทึกวิดีโอนี่เป็นเดือนตุลาคมนะคะ ใบเขาใหญ่จริงๆอะค่ะ ดูเผินๆก็คล้ายๆกับใบมะม่วงนะคะ ขนาดใบของเขาก็จะใหญ่กว่ามือพี่สักประมาณสองเท่าอะค่ะ ต้นมะฮอกกานีนี่นะคะ เป็นสัญลักษณ์ประจำสถาบันการศึกษาสองแห่งด้วยกันในเมืองไทยนะคะ ก็คือโรงเรียนวัดราชาธิวาสกับวิทยาลัยดุสิตธานีนะคะ มองไปด้านบนจะเห็นลูกของเขาเลยนะคะ เป็นลักษณะสีน้ำตาล จะว่าเหมือนมะละกอหรือเหมือนมะขวิดก็ไม่เชิงนะคะ แต่สีน่ะเหมือนมะขวิดแต่ลักษณะคล้ายๆลูกมะละกอนะคะ ผลของมะฮอกกานีนี่มีคุณสมบัติทางสมุนไพรด้วยนะคะ เผื่อใครสนใจจะปลูก แล้วก็สถานะของเขาก็เป็นไม้ที่ใกล้สูญพันธุ์นะคะ ต้นมะฮอกกานีนี่สูงใหญ่นะคะ ในประเทศฟิลิปปินส์นะคะ มีรายงานบันทึกว่า ต้นมะฮอกกานีจะมีความทนทานต่อลม แล้วก็พายุไซโคลนด้วยค่ะ ตั้งแต่เล็กจนโตก็ไม่เคยเห็นต้นมะฮอกกานีนะคะ แต่ว่ารู้จักกับต้นมะฮอกกานีมาตั้งแต่สมัยเรียนประถมแล้วนะคะ พี่เรียนวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ย เนื้อหาในวิชาวิทยาศาสตร์ก็จะมีบอกว่า จุกก๊อกไม้ก๊อกเนี่ยทำมาจากต้นมะฮอกกานีนะคะ ลูกสีน้ำตาลที่เห็นเนี่ยนะคะ ข้างในเนี่ยจะบรรจุเมล็ดถึง ห้าสิบ เมล็ดด้วยกันนะคะ แล้วข้างในก็จะมีปีก เวลาลูกเขาตกลงมาแล้วปีกเขาแห้ง ก็จะกระจายออกไปได้เป็นร้อยๆเมตรเลยค่ะ เมื่อเจอกับสภาวะที่เหมาะสม เขาก็จะงอกออกมาขยายพันธุ์โดยธรรมชาติค่ะ เนื้อไม้มะฮอกกานีนะคะ รู้จักไปทั่วโลกว่ามีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ หลากหลายในการผลิตเครื่องเรือนของประดับนะคะ เปลือกแล้วก็เมล็ดของมะฮอกกานีก็มีคุณค่าทางด้านสมุนไพรด้วยนะคะ เนื้อไม้เนี่ยแก่นไม้จะออกแดงออกชมพูนะคะ เนื้อสีเข้มขึ้น เมื่ออายุมากขึ้นเนื้อก็จะเข้มมากขึ้น ต้นมะฮอกกานีนี่เป็นไม้ยืนต้นนะคะ เจริญเติบโตได้ดีเลยในเขตร้อนชื้นทั่วไปค่ะ ทุกพื้นที่ ทีนี้เรามาดูต้นจริงๆกันเลยนะคะ ต้นนี้เนื้อข้างในลึกๆก็จะเป็นสีออก ชมพูนะคะ น้ำตาลอมชมพูนิดๆนะคะ เปลือกเขาจะเป็นแผ่นร่อนๆค่ะ ตามที่เห็นเลยเหมือนดินแยกแตกระแหง ขาดน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันใบของเขาเนี่ยสดชื่นอุดมสมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะ เปลือกเขาจะเป็นแผ่นๆ ดึงออกมาได้ง่ายๆนะคะ ไม่ได้เหนียวมากนะคะ ต้นเขาจะมีสะเก็ดออกมา ลักษณะก็จะเป็นไม้ยืนต้นแข็งแรง แล้วก็อายุของเขาก็อยู่ได้นานนะคะ อายุของต้นมะฮอกกานีนี่สามารถอยู่ได้ยืนต้นได้ถึง สองร้อย ปีเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ปลูกให้ลูกหลานได้ชื่นชมได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าใครจะเดินใต้ต้นไม้หรือว่าจอดรถใต้ต้นไม้ ก็เหลียวขึ้นไปมองข้างบนนิดนึงนะคะ ว่าใช่ต้นมะฮอกกานีไหม หรือเขามีผลอะไรที่แข็งๆจะตกลงมาโดนรถหรือเปล่านะคะ อย่างรูปที่เห็นนี้นะคะ น้ำหนักก็ประมาณ สี่ร้อย กรัมได้นะคะ ก็เกือบเกือบครึ่งกิโลนะคะ ตกลงมาโดนหัวก็คงมึนเหมือนกันนะคะ ต้นมะฮอกกานีนี่เขาจะมีสองเพศในต้นเดียวนะคะ ก็จะขยายพันธุ์ได้ง่ายค่ะ ลูกนี้ตกลงมาดังตุ๊บเลยนะคะ ยังไม่แตกนะคะ ลูกนี้ก็ยังไม่แตก ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ